พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับความรู้กฎหมายเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของลูกจ้างลักเช็คนะครับไปขึ้นเงิน ธนาคารต้องรับผิดชอบหรือไม่นะครับ ครับ ในกรณีที่นะครับลูกจ้างลักสมุดเช็คของนายจ้างนะครับแล้วปลอมลายเซ็นนะฮะ นำเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคาร แล้วธนาคารก็ได้จ่ายเงินให้นะฮะมีคำถามนะฮะว่า ธนาคารเนี่ยมีสิทธิ์ไปหักเงินจากบัญชีนายจ้างหรือไม่นะครับ แล้วใครนะฮะต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับความเสียหายจากปัญหาเรื่องนี้นะครับ ครับจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 672 นะครับ ข้อความว่าถ้าฝากเงินนะครับท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้รับฝากไม่พึงต้องส่งคืนเป็นเงินทองตราอันเดียวกันกับที่ฝาก แต่จะต้องคืนเงินให้ครบจำนวน อันหนึ่งผู้รับฝากจะเอาเงินซึ่งฝากนั้นออกใช้ก็ได้ แต่หากจำเป็นต้องคืนก็ต้องคืนให้ครบจำนวนเท่านั้น แม้ว่าเงินซึ่งฝากนั้นจะได้สูญหายไปด้วยเหตุสุดวิสัยก็ตาม ผู้รับฝากจำต้องคืนเงินนะครับเป็นจำนวนเงินดังว่าไว้นั้นนะครับนั่นหมายความว่านะครับ เงินที่นายจ้างนะครับนำไปฝากไว้กับธนาคารย่อมเป็นเงินของธนาคารไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหากเกิดความเสียหายขึ้นมานะครับธนาคารจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ทางธนาคารเนี่ยจะไปหักเงินจากบัญชีนะฮะของนายจ้างนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ